ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะครับในราคาไม่เกิน หกพัน บาทนะผมนะส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาล่ะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเราก็มาแนะนำมือถืออีกเช่นเคยนะผมนะซึ่งอันนี้ก็เป็นราคา หกพัน บาทนั่นเองนะครับอาจจะเกินขึ้นมานิดนึงนะผมเออก็ประมาณนี้เนาะเรามาเริ่มอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะผมนะอันดับที่หนึ่งเป็น Realme ซี หกห้า นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเป็น เอช ดี นะผมอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า เนาะแล้วก็ชนิดหน้าจอนะผมนะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า nit นั่นเองนะครับระบบ โอ เอส นะผมนะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะผมนะเป็น MediaTek Helio จี แปดห้า นั่นเองนะครับสถานีที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali จี ห้าสอง เอ็ม ซี สอง เนาะแล้วก็ Storage นะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับแล้วก็มีแรม หก กิก แปด กิกนั่นเองเนาะส่วนในเรื่องกล้องหลังนะผมนะตัวนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบโฟกัสเป็น พี เอฟ นั่นเองนะครับแล้วก็กล้องเลนส์ Depth Sensor สองล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อัดวิดีโอได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับส่วนกล้องหน้านะผมนะตัวนี้ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับอัดวิดีโอได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็ตัวนี้มีรูแจ็ค สามสิบห้า มิลด้วยนะผมนะอ่าแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นั่นเองเนาะแล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนาะอ่าแบตเตอรี่นะผมนะตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะผมนะตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับอันดับที่สองนะผมนะเป็น Poco เอ็ม หก Pro นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะผมนะหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus เลยนะผมแล้วก็ตัวนี้นะผมนะเป็นอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า เนาะชิ้นนี้หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะผมนะเคลือบด้วย Corning Gorilla Glass ห้า นั่นเองนะครับส่วนระบบ โอ เอส นะผมนะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ได้อัพ Android สิบสี่ กับ Hyper โอ เอส ด้วยนะผมส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะผมนะตัวนี้เป็น MediaTek Helio จี เก้าเก้า Ultra นั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็ความจุนะผมนะมี สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะเป็น ยู เอส สองจุดสอง เนาะแล้วก็แรมแปด แรมสิบสอง นะครับส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับตัวนี้จัดไปเลยนะผมนะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็กล้องเลนส์ ultra wide แปด ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับแล้วก็กล้อง macro นะครับก็ สอง ล้าน แล้วก็กล้องเลนส์ macro นะผมนะ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ เอฟ สองจุดห้า เนาะแล้วก็ตัวนี้อัดวิดีโอได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับผมนะมีกันสั่น อี เอส สำหรับกล้องหลังด้วยนะครับแล้วก็มีรูแจ็ค ศูนย์จุดห้า มิลด้วยนะครับผมแล้วก็บลูทูธเวอร์ชันสอง มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมนะส่วนในเรื่องราคานะผมนะตัวนี้นะครับแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หกพั พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับมาครับสำหรับรุ่นถัดไปนะผมนะเป็น Redmi Note สิบสาม สี่จี นั่นเองนะผมนะซึ่งรุ่นนี้นะผมหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus เลยเนาะแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเป็น ยี่สิบต่อเก้า นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชนิดหน้าจอเป็น AMOLED นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความสว่างก็ หนึ่งพันแปดร้อย nits กันเลยทีเดียวนะครับระบบ โอ เอส นะผมนะเป็น Android สิบสาม นะครับครอบด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสี่ นั่นเองเนาะแล้วก็ชิปเซ็ตก็เป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับหกนาโนเมตรนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ Storage นะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะเป็น ยู เอส สองจุดสอง เนาะแล้วก็ แรม หก แรม แปด นะครับส่วนกล้องหลังนมนะตัวนี้ความละเอียด main หลักนมนะหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กันเลยทีเดียวนมนะแล้วก็กล้องเลนส์ ultra wide นะแปดล้านนะครับ เอฟ สองจุดสอง เนาะแล้วก็มุมกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบองศากันเลยทีเดียวนะครับส่วนกล้องเลนส์ macro นะครับสองล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็งานวิดีโอตัวนี้อัดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องกล้องหน้านะครับตัวนี้เป็น สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็อัดวิดีโอดูที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะผมนะโอเคแล้วก็ตัวนี้มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลด้วยนะผมนะแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะผมพอร์ตชาร์จนะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะผมนะตัวนี้นะครับแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะผมนะสำหรับการจัดอันดับสามมือถือนะผมนะสำหรับในราคาประมาณ หกพัน บาทนั่นเองเนาะก็อาจจะแบบว่าเกินเกินมานิดนึงเนาะก็อยู่ใน rate หกพัน บาทนี่แหละนะผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม